เก็บตกบรรยากาศงานปากน้ำเจดีย์ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้คือคึกคักสุดๆ คนแน่นทั้งงาน เดินเข้ามาปุ๊บ กลิ่นของกินหอมตลบเลย ทั้งลูกชิ้น หมึกย่าง ขนมโบราณเพียบ แต่ละร้านคือเรียกลูกค้าแทบไม่ทัน โซนเครื่องเล่นก็สนุกไม่แพ้กัน เด็กๆกรี๊ดกันเสียงดังสุดๆ เหมือนย้อนกลับไปตอนเราเด็กๆอีกครั้ง พอเดินมาทางวัดก็มีคนแวะไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลก่อนกลับ บรรยากาศอบอุ่นมาก ปีนี้งานจัดเต็มจริงๆ ทั้งแสงสี เสียง อาหาร ดนตรี คือครบทุกอารมณ์เลย เหมือนรวมความสุขของทั้งชุมชนไว้ในที่เดียว ใครพลาดปีนี้บอกเลยเสียดายมาก ปีหน้าห้ามพลาดนะ งานปากน้ำเจดีย์คือที่สุดของงานวัดประจำปีจริงๆ แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องต่อไปขอบคุณค่ะ